สวัสดีครับ วันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองห้าห้าเก้า ครับ วันวิสาขบูชาครับ ก็ ยามเที่ยงนี้ก็มาอ่านหนังสือมวยนะฮะ แล้วก็รีวิวไปด้วยเลยนะฮะ ก็ชอบอ่านหนังสือมวยสยามครับ ที่บ้านก็รับเป็นประจำเลยทุกวันนะฮะ มาดูดีกว่าฮะ อำนาจปิดคอร์สขอพร พ่อโสธรสู้นะครับ ต้อนขาด น้องเอ็ม ทัศมาลีทองจันทร์นะครับ ก็ชนะ สาวศรีลังกาไปขาดลอยเลย สามศูนย์ ฮะ มาดูคู่เอกเมื่อวานนี้นะครับ ที่ราชดำเนินครับ พลอยวิทยา หมูสะพานใหม่ครับ หักเหลี่ยม ลูกนิมิตสิงห์คลองสี่นะครับ ปรากฏว่า ลูกนิมิต อะไรชนะหรือแพ้ ย้ำแค้นนะฮะ ย้ำแค้นก็ชนะไปนะครับ แล้วก็นี่ฮะ โอ้โห นี่ขวัญโดมอีกแล้ว ขวัญโดมเจ็บหนักอีกแล้ว โอ้โห ครั้งที่แล้วก็ต่อย ออกไทยรัฐทีวีก็แตกฮะ ขวัญโดม ต่อมินบุรี โดนศอกแตก แต่ไม่ตกใจ เอ่อ แล้วก็แต่ว่าแพ้ครับ แพ้สุริยันเล็ก อบต.กัมพีนี่สุริยันเล็กนี่ก็เนี่ยฮะ อยู่กับเสียแขกใช่ไหม บู้ปรับโผปตทถอน อ้าว ไม่ได้ต่อยกับ อ่า ใครอ่ะ อ่า ชอบ ผมชอบด้วยประกรณ์นะครับ ประกรณ์ พี เคแสนชัย พี เคแสนชัยมวยไทย ลมมณี เตะสาวฟิลิปปินส์ครับ โอ้โห นี่ผมชอบคอลัมน์นี้มากฮะ เนี่ย แวดวงคนนะฮะ นี่เป็นชอบภาพในอดีตนี่ฮะ อย่างเช่นเนี่ย สมจิตจงจอหอ นักชกทีมชาติไทย กับอุสลูมจูเนียร์นักชกฝรั่งเศสนะครับ ก่อนที่สมจิต จะทิ้งหมัด ชนะยกสอง สอง สอง ห้า สี่ หก โอ้โห นี่ครับ สมจิตในอดีต ไปดูอันอื่นบ้างนะครับ อันนี้ก็คู่มวยของวันเสาร์นะฮะ มาแล้ว อุยเสี่ยวป้อ ซูจิบะหมี่เกี๊ยว ต่อยกับพญาหลวงชห้าพยัคฆ์นะครับ อันนี้ก็ คุณแชมป์นะฮะ ไปทำข่าวมวยไทยสวีเดนนะ คอลัมน์นี้ นี่เลยนะฮะ นี่เจริญทองมวยไทยยิมฮะ โอ้ดังมากเลยตอนนี้ สาวๆเพียบนะครับ สาวๆน่ารักนั่นเลยที่มาเรียนที่เนี่ยนะครับ ก็มีหลายสาขา ซึ่งเจริญทองนี่ก็ เป็นยอดมวยไทยนะครับ สมัยก่อนนี่ เป็นมวยซ้ายลีลาฝีมือเฉียบขาดมากนะฮะ แต่มักจะโดนหมัดไม่ได้นะครับ อันนี้ก็โอ้โห นี่เป็นทุกข่าวจอตู้ฮะไปดูอันอื่น ศักดิ์ชัยน้อยกับนวพลอ้าว แก้มือกันอีกแล้วที่ไหนอ่ะ วันเสาร์ยี่สิบแปดมีถ่ายทอดไหมครับนี่ก็เพิ่ง แพ้ชนะกันมา ซึ่งนวพลก็แพ้ไปแบบเฉียดฉิวเลยนะครับ เมื่อวานนี้นี่ฮะนี่นี่นวพลสอลุงวิสัย แต่ว่านครหลวงโปรโมชั่นนะฮะชนะน็อก ยกสามเมื่อวานผมดูอยู่ด้วยฮะช่อง สาม เอส ดี เยี่ยมเลยนะฮะเตรียมเจอโรมันกอนซาเลส ถูกคู่แน่นะฮะ มาดูภาพนี้ฮะมวยไทย มวยไทยสมัครเล่น ลงมณีชนะผ่านนะฮะ โอ้โห นี่นักกีฬานี่น่าจะเพชรบุญชูนะฮะเนี่ย ได้เก๋าอ่าลูกนิมิต ฝังแค้นเนี่ยนักมวยจากหนองม่วงลพบุรีครับ เก๋ามากนะฮะอายุยี่สิบเก้าแล้ว เขาบอกว่าถ้าเกิด ลูกนิมิตนี่ถ้า เก่งก็เก่งตามเลยนะครับต่อยใครเยี่ยมๆคอลัมน์นี้ก็สนุกนะครับถ้าเกิดใครชอบ มวยสากลเนี่ยฮะเนี่ย คุณสัญชัยอ่านี่ก็เป็นใคร น้องฟ้า วราพรอุ้ยสวยด้วย นะครับอยู่ที่ไหนเนี่ย บุตรสาวคนเดียวนะฮะ เรียนที่ไหนครับ เรียนม.ปทุมนะฮะต่อยมวยด้วย เยี่ยมเลยนะครับ อันนี้อะไรล่ะสมจิตแว่นแก้ว อ้วนเมืองนนท์พร้อมกระจายทุกศึก เดียเกียรติเพชรจะทำคมชัดลึกให้ยิ่งใหญ่อ่าเนี่ยฮะ ข้อหาชกไม่สมศักดิ์ศรี ดูไปเรื่อยๆครับ นี่ก็สืบมวยเด็ดนะวันเสาร์นี้ เทพนิมิตสิทธิ์มนชัย เจอเพชรศิลาชอสามพยัคฆ์ช่องสิบเอ็ดครับ แสนเก่งกีราสปอร์ต เตรียมชกกับสกุลชัยเวโรนาฟาร์มคู่เอกช่องห้า แล้วก็หน้าสุดท้ายครับ อุยเสี่ยวป้อ จ่อแชมป์อ่าแล้วก็นี่ฮะภาพนวพล แล้วก็แสนเก่งกีฬาก็ เตรียม ชกกับสกุลชัยเวโรนาฟาร์มครับก็ รีวิวให้อ่านกันสนุกสนุกนะครับ สบายๆ ของมวยสยามวันศุกร์ที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองห้าห้าเก้า ครับวันนี้ไม่มีมวยชกนะครับ ขอบคุณมากครับเพราะว่าเป็นวันวิสาขบูชา สวัสดีครับ